จะเป็นอ่า มะละกอครับข่านะครับ ต้นขนุน แล้วก็จะมีการเลี้ยงปลาอยู่ที่สระนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่แปลงโคกหนองนาของคุณพ่อวาลิศนะครับ แปลงแปลงพื้นที่นี้เป็นแปลงหนึ่งไร่ ที่ปลูก ผสมผสานทุกอย่างอย่างลงตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ไปดูกันนะครับผม แต่ว่าจะขอบอกไว้ว่าเจ้าของแปลงไม่อยู่นะครับ วันนี้ไม่อยู่ก็เลยว่า ถือวิสาสะเข้ามาถ่ายแปลงโคกหนองนาของคุณพ่อวาลิศนะครับผม ครับผมวันนี้ผมมาถ่ายทำกับใครไม่รู้ไหมครับ กับลูกชายผมด้วยนะครับผมน้องคิเลียนมองกล้องหน่อยลูก คิเลียน <laughs> ครับผมอ่ะตอนนี้ผมจะพาเข้าไปดูแปลงนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ บริหารจัดการยังไง เขียวยังไง ชะอุ่มยังไง คือ ต้นไม้พืชพันธุ์ผัก เต็มพื้นที่นะครับขออนุญาตเข้าไปดูเลยนะครับผม นี่เข้ามาประตูนะครับ มาลูกคิรินมา จะมีข่านะครับข่าแล้วก็ต้นมะพร้าว นะครับ อยู่ตรงพื้นที่ นะครับ พื้นที่นี้ อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับ เข้ามาเรียบร้อยก็จะเป็นแปลงผักอยู่ตรงนี้ นะครับเขาทางคุณพ่อบอกว่าเก็บตลอดนะครับ มีบักคงบักแข้งมีผัก มีมะเขือนะครับ อยู่ตรงนี้แปลงนี้ มีแทงน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ ไว้บริหารจัดการแปลงผักนะครับผม ครับผม อันนี้เป็นน้ำลูก มาฝั่งตรงนี้นะครับ เลี้ยวเข้ามาอันนี้เป็นศาลานะครับ ไว้ คุยกันไว้ปรึกษากันเกี่ยวกับอ่า โคกหนองนา เครือข่ายโคกหนองนาที่ทำร่วมกันนะครับ มาคุยกันมาปรึกษากันที่ในจุดนี้นะครับ ผมมีศาลาตรงนี้ด้วย นะครับ เห็นไหมครับ ริมสระก็จะมีอ้อยมีอะไรด้วยอ่ะฝั่งตรงนู้นนะครับ ฝั่งตรงนี้ก็จะมีไผ่ ครับปลูกไผ่ไว้ล้อมรอบนะครับ ปลูกไผ่ปลูกขี้เหล็ก อะไรไว้ล้อมรอบที่แปลงโคกหนองนาแปลงนี้นะครับ มาเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ คุณจะเห็นความ จะเรียกว่ารกไหมก็รกเขียวไหมก็เขียวนะครับ ผมเขียวชอุ่มเลยนะครับ ผม มามาลูกมามาหาพ่อมา เดินมาเลยเดินมาเลย มากับลูกนะครับ อันนี้จะเป็นข่าตะไคร้อะไรต่างๆนะครับ ต้นไม้ก็จะเขียวชอุ่มมากมายนะครับ เขียวชอุ่มเลยเห็นไหมครับ ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ คุณจะเห็นความเขียวนะครับ อ่าเห็นไหม ร่มรื่นมากเลย เดินมาเลยลูกเดินมาเลย เอออันนี้ก็จะเป็น ต้นมะนาวนะครับมะนาวคุณพ่อเขาจะเก็บตลอดนะครับ ต้นอ่าต้นนี้ก็จะเป็นอ่า มะละกอครับข่านะครับต้นขนุนแล้วก็จะมีการเลี้ยงปลาอยู่ที่สระนะครับเห็นไหมข่าเนี่ยเขาจะเต็มพื้นที่เลยส่วนมากก็จะเน้นข่านะครับเพราะว่าจำหน่ายได้ตลอดนะครับคนอีสานเขาจะกินข่าตลอด และตรงนี้ก็จะเป็นในร่มไม้นะครับต้นขนุนนี่มาเลยลูกมาเลย มาเลยรอดมารอดมาต้นขนุนนี้นะครับเห็นไหมออกลูกแล้ว ต้นขนุนออกลูกแล้ว สองสามปีเองนะครับสามปีครึ่งสี่ปี ไม่ถึงนี้ครับต้นขนุนออกลูกเรียบร้อยมาเลยลูกมา และนี่ก็จะเป็นแหนแดงนะครับแหนแดง แหนแดงเดี๋ยวขอยัดเอาลูกก่อนนะครับผมมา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 กับพ่อเดินมาเรื่อยๆนี่ครับ แหนแดงนะครับแหนแดงตัวนี้แหนแดงไว้ดูแลแปลงนะครับ ให้ทั้งเป็นอาหารปลาและก็เป็นปุ๋ยได้นะครับทางนี้ทางคุณพ่อวาริศ ก็ดำเนินการได้อย่างเต็มที่นะครับตรงนี้เห็นไหมครับขาขาจะเต็มเลยเดินมาเลยลูกเดินมา นี่ขาเลย นี่จะให้ดูตรงนี้ครับ มาแข้งลูกมาแข้ง มะเขือพวง ใช่มะเขือพวงลูกพอดีลูกชายถามนะครับ มะเขือพวงลูกเดินมาเลยครับโอ้ยอย่าไปเตะมันนะ ตัวนี้ครับนี่คืออ้อย อ้อยตัวนี้ทางคุณพ่อเขาก็คั้นน้ำนะครับแต่ว่าไม่ได้จำหน่ายนะครับกินเองเพราะว่าเขาเน้นมีความสุขนะครับ เน้นการใช้ชีวิตแบบมีความสุขแบบ ดำเนินการชีวิต ดำเนินชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง แบบมีความสุขนะครับในแต่ละวัน นี่นะครับการรดน้ำนะครับคุณจะเห็นเลย สปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์ตัวนี้ รดไปหมดเลยครับทั้งนี้ทั้งข่าตะไคร้อ้อยต้นไม้ยืนต้น นะครับ และตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมครับ ในร่มไม้ คุณพ่อเขาจะมีแหนแดงไว้นะครับ จะทำเป็นปุ๋ยหรือเป็นอาหารปลาได้เลยอ่ะ อ่ะ ฝั่งนี้ครับจะเป็นคลองไส้ไก่ นะครับคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่ก็จะมี เขาจะเลี้ยงปลา เรียกว่าปลา อ่าอะไรเนอะ ปลาหมอนะครับปลาหมอ ปลาหมอไม่ได้ตายเพราะปากนะครับตายเพราะคนกินนี่แหละนะครับนี่ครับปลาหมอจะอยู่ในนี้ส่วนตัวนี้คือมันล้างไปแล้ว ปลูกบวบนะครับบวบตาม ทำเป็นค้างขึ้นไว้แล้วก็ปลูกบวบนะครับผม นี่ครับ ใหญ่หมดเลยครับเป็นพื้นที่ตรงนี้ที่เห็นรกๆตรงนี้ที่เห็นต้นไม้ใหญ่ๆนี่คือ ใช้เวลาแค่สามปีนะครับ สามปีแล้วก็จำหน่ายตลอดนะครับ ต้นไผ่เหมือนกันครับสามปีนะครับ สามปี และจำหน่าย มีการจำหน่ายให้กับ ตลาดชุมชนอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าถามคุณพ่อแล้วคุณพ่อว่าไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่ไม่รู้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่มีความสุขนะครับ ก็เลยเออก็เลยไม่ได้อ่าเน้นไม่เลยได้ไม่ได้เน้นถามแกเท่าไหร่ไม่ได้เน้นถามพ่อเท่าไหร่ว่า กำไรเท่าไหร่เออคุ้มทุนไหมที่ขุดโคกหนองนา แต่คุณพ่อบอกว่ามีความสุขก็โอเคแล้วนะครับ นี่ครับสามปีนะครับต้นขนุนสามปีกว่าๆ สูงนี่ออกลูกเรียบร้อยเลย นะครับ มามาลูกมามาหาพ่อเร็ว เอาถือเอาครับเดี๋ยวพ่อถือให้นะครับ ลูกชายมาด้วยนะครับนี่ครับ ลูกชายมาด้วยมาถ่ายทำด้วยกันนะครับ พอดีพ่อเลิกงานแล้วก็ไปหาลูกชายมา
มันปวดโคตรปวด
อ่ะถือเอาลูก <laughs> อยากดู iPad ด้วยนะครับลูกชายอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินกับพ่อลูกเดินกับพ่อ นี่นะครับคือแปลง ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้แหละก่อนพ่อไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวพ่ออุ้มลูก เห็นไหมครับ นี่คือสระน้ำนะครับสระที่เลี้ยงปลานะครับ จะมีปลากินพืชส่วนมากจะเป็นปลาสวายปลานิลนะครับ แต่ว่าไม่ได้จำหน่ายครับคุณพ่อไม่ได้จำหน่าย คุณพ่อจะ เป็นการ ทำเพื่อรับประทานนะครับเป็นอาหารในครัวเรือนนะครับ นี่ครับ คุณพ่อก็จะคุณพ่อวาลินวาลิศก็แจ้งไว้เลย ว่า ใช้ปุ๋ยนี่คือปุ๋ยชีวภาพอย่างเดียวไม่มีปุ๋ยเคมีครับ ขี้วัวอะไรต่างๆนะครับดู อ่าทางคันนาทองคำนะครับนี่คือทางคันนาทองคำนี่ เต็มที่เลยครับ เขียวชอุ่ม สิ่งใดที่ กินได้พ่อเขาจะมาปลูกนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงเป็นถังนะครับเป็น โอ่งมังกรเป็นแอ่งน้ำอะไรนี่ จะเป็นทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อมาลดต้นไม้ในที่นี้นะครับ เพื่อมาลดต้นไม้โอเค เดี๋ยวพ่ออุ้มครับอันนี้จะเป็นสระเล็กนะครับ มาหาพ่อมา เอาเห็นไหม ต้น ใหญ่ๆเลย นี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนต้นอะไรด้วยนะครับที่ทางคุณพ่อปลูกนี่จะเป็นบ่อน้ำเล็กครับบ่อบ่อเล็ก บ่อเล็กตัวนี้จะเป็นการเลี้ยงปลาช่อน นะครับที่สอบถามมาจะเป็นการเลี้ยงปลาช่อน ตัวนี้ก็หมดแล้วครับ ตัวซุ้มตรงนี้ก่อนหน้านี้จะเป็นอ่าบวบนะครับบวบ แต่ว่าหมดอายุแล้วน่าจะเอามาปลูกใหม่นะครับ แต่ขาดไม่ได้คือตรงนี้คือ ใบกระท่อมครับผม <laughs> มีทุกที่นะครับใบกระท่อมแปลงตรงนี้ แต่จะบอกไว้ว่าทุกคนที่ทำโคกหนองนานะครับ ความสุข คือสิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในโคกหนองนาของเรา มามาพ่อจับมือลูก สิ่งที่เห็นคือการเปลี่ยนแปลงในโคกหนองนาของเรานะครับ โคกหนองนามีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเขียวขึ้นมีอะไรให้กินเยอะขึ้น ก็จะเป็นความสุขนะครับ ดูนะครับต้นมะนาวต้นนี้ ปลูกตลอดเก็บตลอดนะครับแต่ คุณพ่อบอกว่าไม่ได้เน้นจำหน่าย เฮ้ยเห็นไหม ไม่ต้องกลัวลูกพ่ออยู่ใกล้ๆนะครับ คุณลูกนะครับนี่คือคุณลูก สระน้ำตัวนี้เลี้ยงปลานิลนะครับนี่เป็นการเลี้ยงปลานิล นะ อ่ะ วันนี้ก็ต้องให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวคุณพ่อมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไฮไลท์ตรงนี้ที่ดูแลสวนตรงนี้คือ
เขียนอะไรอ่ะ
แหนแดงเสียงเขียดลูกเสียงเขียดเสียงเขียดกับเสียงกบ อันนี้คือแหนแดงนะครับ
น้ำ
ใช่
ไม่
แหนแดง
มาเอาออกมา
เอาไว้ให้ปลากินพืชแล้วก็ หมักไว้เป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ย
งูแล้ว
ไม่เขียดไม่ได้กินงูลูกงูกินเขียด <laughs> อ่าผมอ่าขอบคุณที่รับชมรับติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยววันหลังนะถ้าคุณพ่อมาเดี๋ยวจะมาถ่ายกับคุณพ่อให้คุณพ่อพาทัวร์แบบเต็มๆแล้วแนะนำแบบแปลงแบบเต็มๆในการบริหารจัดการแปลงนะครับ ขาครับผม ขุดตลอดมีตลอดนะครับผม โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ